นี้ เรดาร์เครื่องตรวจจับรังสี X ปืนไฟฟ้า และตัวล็อกที่ต้องใช้รหัส
ใช่ไหมคะ
ใช่ที่กดผ่านเปิดผ่านมือถือได้ครับ ใช่ครับ ก็จะล็อก อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็มีการเพิ่มลายนิ้วมือครับ
ไปตรงไหนเอ่ย
อ่าเวลาปิดก็จะ auto lock แบบนี้นะครับ เปิดไม่ได้แล้ว
อืมเปิดไม่ได้แล้วโอเค
ครับ เราก็เปิดเข้าไปที่เมนู fingerprint ครับ
นี่เหรออ๋อนี่
ใช่ครับครับ จากนั้นกด add fingerprint ครับด้านล่าง ครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับลายนิ้วมือของคนที่เราจะ add เข้าไป ก็คือชื่อเราเองใช่ครับผม
สมมติชื่อหนูก่อนนะ
แล้วกด next ครับ
โอเคนี้
แล้วกด start อีกขั้นตอนหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวไฟที่ดิจิตอลขึ้นแล้วก็สแกนนิ้วสี่ครั้งครับ
สตาร์ท
โอเคครับ สแกนนิ้วสี่ครั้งใช่ครับ
ตรงนี้เหรอ
อ่ายกออกแล้ววางต่อเนื่องได้เลยฮะ เรียบร้อยครับนี่คือลายนิ้วมือ ครับนี่นี่ใช่ครับ
อืม
แล้วกด add card ครับ ครับ แล้วก็ตั้งชื่อการ์ดก็สมมุติขึ้นมาชื่ออะไรก็ได้
เหมือนชื่อเราก็ได้ใช่ปะ
ได้ใช่ครับ
โอเค
นี่แล้วก็เดี๋ยวไฟขึ้นแล้วก็แตะตรงกลางหน้าจอเลยครับ ครับการ์ดแตะได้เลยครับใช่ครับ
ตรงนี้เหรอ
อ่าหนึ่งใบแค่นี้เองครับ เราก็สามารถ add แต่วิธีเดิมได้ครับ ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยใบครับ ลายนิ้วมือก็ได้หนึ่งร้อยลายเหมือนกัน
โอเคถ้าไปรหัสล่ะคะไปตรงไหนเอ่ย
รหัสเหมือนกันครับ เข้าที่ passcode จากนั้นเรากด generate passcode ครับ ก็ติดก่อน มันจะมีเลือกหลายโหมดเลยครับ ข้างบนนี้มีเลือกหลายโหมด เราสามารถตั้งรหัสในช่วงเวลาต่างๆได้ แต่ถ้าใช้เองส่วนตัวก็ไปที่ custom ได้เลย แล้วก็ตั้งชื่อตั้งรหัสได้เลยครับ ลองสแกนนะ สแกนเป็นไฟ
สแกนได้เลยไม่ต้องกดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ สแกนได้เลย ไฟสีเขียว unlock แล้วเปิดได้
ถ้าลองรหัส
ถ้าเป็นรหัสสัมผัสหน้าจอก่อนนะครับ
สัมผัสหน้าจอก่อนเนาะ
สัมผัสหน้าจอตรงนี้ให้ไฟขึ้น
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ กดรหัสเลยฮะ
อ๋อคือถ้าเราใช้รหัสเราต้องแตะให้ตัวเลขมันขึ้นหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กดรหัสตามด้วยสี่เหลี่ยมด้านขวาล่าง ครับ ถ้าเป็นคีย์การ์ดก็การ์ดแตะได้เลย
อันนี้
อ่าลองดูครับ ล็อกใช่ครับ